สิบอันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์
ในโลกของการสะสมสัตว์เลี้ยง มีสัตว์บางชนิดที่ถูกซื้อขายด้วยราคามหาศาล ไม่ต่างจากงานศิลปะหรือเพชรหายาก สัตว์เหล่านี้บางตัวมีสายพันธุ์พิเศษ บางตัวมีชื่อเสียงระดับโลก และบางตัวถูกยกให้เป็นที่สุดในวงการ จนกลายเป็นตำนานราคาแพง สถานะการเป็นเจ้าของจึงไม่ใช่แค่ความรักสัตว์ แต่คือสัญลักษณ์ของฐานะ อิทธิพล และความรับผิดชอบมหาศาล วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ สิบ อันดับสัตว์เลี้ยงที่แพงที่สุดในโลก ที่เคยมีการบันทึกไว้จากทั่วทุกแห่งทั่วโลก ถ้าพร้อมแล้ว ตามไปลุ้นพร้อมๆกันเลย อันดับที่ สิบ นกทูแคน นกทูแคนเป็นสัญลักษณ์ของผืนป่าอเมซอน ด้วยจะงอยปากยาวสีสดที่ดึงดูดสายตา ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในนกที่นักสะสมระดับโลกต้องการมากที่สุด ราคาซื้อขายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงเพราะการเพาะพันธุ์ในกรงเลี้ยงทำได้ยาก และต้องควบคุมความชื้นตลอดเวลา อาหารต้องเป็นผลไม้สดหลากหลายชนิด และจำเป็นต้องมีพื้นที่ปีนป่ายแบบธรรมชาติ ความหายากและการนำเข้าที่ต้องใช้ใบอนุญาตเฉพาะ ทำให้นกทูแคนเป็นสัตว์เลี้ยงที่พบได้เฉพาะในสวนสัตว์เอกชนเท่านั้น สัตว์ชนิดนี้จึงเป็นตัวแทนของความงามจากป่าฝนอเมซอนที่มีราคาแพงอย่างยิ่ง อันดับที่ เก้า ลิงเดอบราส ลิงเดอบราสมีเอกลักษณ์ด้วยหนวดขาวเหมือนนักพรต ทำให้มันถูกเรียกว่าลิงนักพรต และมีเสน่ห์ไม่เหมือนลิงชนิดใด ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นกับสายพันธุ์และแหล่งเพาะพันธุ์ ลิงชนิดนี้ต้องการสภาพแวดล้อมแบบป่าดิบชื้น ที่มีความชื้นสูงและอากาศเย็นสบาย พฤติกรรมค่อนข้างขี้อาย แต่ไวต่อความเครียด ทำให้ต้องมีผู้เลี้ยงที่มีความเชี่ยวชาญ การจัดกรงขนาดใหญ่ พร้อมกิ่งไม้และของเล่นจำลองธรรมชาติ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ความต้องการดูแลที่ซับซ้อนทำให้มันเหมาะกับศูนย์อนุรักษ์ หรือผู้เชี่ยวชาญมากกว่าเจ้าบ้านทั่วไป นี่คือหนึ่งในลิงที่มีต้นทุนดูแลสูงที่สุดในโลก อันดับที่ แปด แมวสวรรณา แมวสวรรณาเป็นไฮบริดระหว่างแมวบ้านกับเซอร์วัล ทำให้รูปร่างสูงยาวและลายคล้ายเสือชีตา โดยเฉพาะรุ่น เอฟ วัน ที่มีเชื้อสายป่ามากที่สุด ราคาซื้อขายจริงอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ แมวชนิดนี้มีพลังงานสูง ฉลาด และต้องการสิ่งกระตุ้นตลอดวัน ทั้งพื้นที่วิ่งเล่นและของเล่นจำนวนมาก ผู้เลี้ยงหลายคนเปรียบว่ามันเหมือนเลี้ยงเสือขนาดย่อม การดูแลต้องควบคุมพฤติกรรม และให้เวลากับมันมากกว่าการเลี้ยงแมวทั่วไป บางประเทศยังต้องมีใบอนุญาตพิเศษ เพราะจัดเป็นสัตว์กึ่งป่า ความสวยงามและความหายากทำให้มันเป็นที่ต้องการของเศรษฐี และผู้มีฐานะทั่วโลก
อันดับที่ เจ็ด ไฮยาซินโกไลแอดมาคอ ไฮยาซินมาคอเป็นนกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความยาวตัวกว่า หนึ่ง เมตร และสีฟ้าน้ำเงินเข้มที่โดดเด่นจนแทบไม่มีนกชนิดใดเทียบได้ ราคาซื้อขายอยู่ที่ หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และสูงกว่านี้หากเป็นสายพันธุ์ที่เพาะได้อย่างถูกกฎหมาย นกชนิดนี้ฉลาดมาก เรียนรู้คำพูดและท่าทางได้ดี ทำให้ผูกพันกับเจ้าของระดับสัตว์ครอบครัว การดูแลต้องใช้อาหารเฉพาะ เช่นถั่วปาล์ม ซึ่งเป็นอาหารหลักในธรรมชาติ นอกจากนี้ยังต้องมีกรงขนาดใหญ่สำหรับปีนป่ายและพื้นที่บิน นิสัยอ่อนไหวทำให้ต้องมีเวลาพูดคุยและเล่นกับมันทุกวัน อายุยืนกว่า ห้าสิบ ปี ทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงตลอดชีวิตของเจ้าของจริงๆ
อันดับที่ หก ด้วงคีม Stage Beetle ในวงการนักสะสมแมลง ด้วงคีมถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นตามความสมบูรณ์ของรูปร่าง โดยเฉพาะสายพันธุ์หายากจากญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ มีการบันทึกการประมูลด้วงคีมยักษ์ราคาสูงถึงประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ สาม ล้านบาท ด้วงคีมที่มีมูลค่าสูง มักมีคีมยาวโค้งสมดุล สีผิวเงา และผ่านการประกวดระดับสูง การเลี้ยงต้องควบคุมอุณหภูมิในกล่องเพาะเลี้ยง พร้อมวัสดุไม้ผุสำหรับให้ตัวอ่อนเจริญเติบโต อาหารที่ใช้คือละลายน้ำผึ้งหรือเจลพลังงานเฉพาะของวงการแมลง ความหายากและการแข่งขันประกวดทำให้ด้วงประเภทนี้ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นของสะสมระดับพรีเมียมเลยทีเดียว
อันดับที่ ห้า สิงโตขาว สิงโตขาวเกิดจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรม ที่ทำให้สีขนซีดสวยผิดธรรมชาติ ไม่ใช่อัลบิโน ทำให้มันโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการของสวนสัตว์เอกชนทั่วโลก ราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งตัว สิงโตชนิดนี้ต้องการพื้นที่ลักษณะซาฟารีหลายไร่ และทีมผู้ดูแลมืออาชีพ อาหารต้องเป็นเนื้อสดหลายกิโลต่อวัน การเพาะพันธุ์สิงโตขาวยังให้ลูกสีขาวเพียงส่วนน้อย ทำให้ยิ่งหายากขึ้นไปอีก ความสง่างามและความหายากทำให้มันกลายเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของอำนาจในหมู่เศรษฐี การเลี้ยงสิงโตจึงเป็นภาระที่ต้องใช้ทั้งเงินและความรับผิดชอบระดับสูงสุด อันดับที่ สี่ เซอร์ลานสล็อตเอนคอร์ สุนัขโคลนนิ่งตัวแรกที่ถูกขายให้เจ้าของในปี สองพันเก้า ด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในวงการชีววิทยา สุนัขตัวนี้ถูกสร้างจาก ดี เอ็น เอ ของลาบราดอร์เดิม ที่เจ้าของรักอย่างมาก จึงเป็นการคืนชีวิตทางอารมณ์ที่ไม่มีสัตว์ตัวใดเทียบได้ กระบวนการโคลนนิ่งต้องใช้การย้ายเซลล์ การฝังตัวอ่อน และแม่อุ้มบุญที่แข็งแรง ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เกิดจากเทคโนโลยีขั้นสูง และความเสี่ยงของกระบวนการ แม้การดูแลหลังคลอดเหมือนสุนัขทั่วไป แต่คุณค่าทางความรู้สึกทำให้ราคาพุ่งสูงกว่าสุนัขตัวไหนในยุคนั้น สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการสัตว์เลี้ยงระดับโลก อันดับที่ สาม ทิเบตันมัสทีฟ เป็นสุนัขขนาดยักษ์จากเทือกเขาหิมาลัย มีขนหนารอบคอเหมือนแผงคอสิงโต ทำให้มันได้รับฉายา ราชาสุนัขแห่งทิเบต การซื้อขายที่แพงที่สุดบันทึกไว้ในจีนปี สองพันสิบเอ็ด ที่ลูกสุนัขสีทองถูกขายในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้มันเป็นหนึ่งในสุนัขที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ สาเหตุเพราะความหายากของสายเลือด ความแข็งแรง และรูปลักษณ์สง่างาม การเลี้ยงต้องใช้พื้นที่กว้าง และการฝึกควบคุม เพราะมันหวงถิ่นอย่างมาก ขนหนาต้องดูแลเป็นประจำ การเลี้ยงสุนัขชนิดนี้จึงเหมาะกับผู้มีประสบการณ์สูง ความหรูหราของมันกลายเป็นสัญลักษณ์ฐานะของเศรษฐีจีนในยุคนั้น
อันดับที่ สอง มิสมิสซี่ มิสมิสซี่เป็นวัวนมสายพันธุ์โฮลสไตน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ถูกขายในราคา หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะเป็นแม่พันธุ์คุณภาพสูงระดับแชมป์ การผลิตน้ำนมสูงมาก และมีรูปร่างสมบูรณ์แบบตามมาตรฐานประกวด ทำให้ลูกหลานของมันมีมูลค่าในอุตสาหกรรมโคนมทั่วโลก การประกวดวัวนมที่มิสมิสซี่ชนะหลายเวที ช่วยเพิ่มมูลค่าทางพันธุกรรมอย่างมหาศาล วัวชนิดนี้ต้องการการดูแลอย่างละเอียด ทั้งอาหารคุณภาพสูง และการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ ทำให้ต้นทุนดูแลสูงเช่นกัน ความสำเร็จของตัวนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญในวงการโคนมระดับโลก
อันดับที่ หนึ่ง The Monkey Green ม้าแข่งสายพันธุ์แท้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีราคาสูงที่สุดในโลก และหนึ่งในม้าที่สร้างชื่อคือ The Monkey Green ซึ่งถูกประเมินราคาสูงในระดับหลายสิบล้านดอลลาร์ ม้าแข่งระดับโลกขึ้นอยู่กับสายเลือด ความเร็ว และศักยภาพในการได้รับรางวัลจากสนามแข่งระดับนานาชาติ เช่น เคนตักกี้เดอร์บี้หรือดูไบเวิลด์คัพ
ม้าบางตัวในประวัติศาสตร์ มีราคาพุ่งเกิน เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ทำให้กลายเป็นสินทรัพย์ชั้นสูงของวงการกีฬา การเลี้ยงต้องใช้ทีมผู้ฝึก มือสัตวแพทย์เฉพาะทาง และสนามซ้อมขนาดใหญ่ ม้าแข่งถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่รวมทั้งความหรูหรา การลงทุน และเกียรติยศเข้ามาในอันดับหนึ่ง
ช่องของเรามีคลิปจัดอันดับสุดเจ๋งให้ท่านรับชมอีกมากมาย กดติดตามแล้วตามไปลุ้นกับ สิบ อันดับ Ultimate Countdown กันต่อได้เลย